Everest Wildtrak สีเทาแลมโบ เบรก Panamera ชุดแต่ง Victor รอบคัน ตอนนี้วิศวกรฟอร์ดนอนร้องไห้แล้วนะ เพราะว่าไม่เหลืออะไรเค้าโครงเดิมเลย แต่ว่าหล่อขึ้นแน่นอน คันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปเอเวอเรสต์จับยัดความเท่ของ Wildtrak เนี่ยมาอยู่ที่นี่แล้ว แล้วเทาเป็นสีเทาแลมโบค่ะ ตัดกับสีดำทั้งคันเลยหล่อมาก ที่ตอนนี้เขาเป็น Wildtrak แล้วเนี่ยคิ้วขอบด้านข้างจากเดิมไทเทเนียมเป็นสีโครเมียม ตอนนี้เป็นสีดำทั้งหมดแล้วคิ้วล้อเราเลือกเป็นสีดำเงา เพราะว่า accessory ที่เราใส่ตัวครอบเข้าไป เราเลือกเป็นสีดำเงาทั้งหมดแล้ว ไฟท้ายที่มาพร้อมกับตัวไฟเบรกเป็นคำว่า Everest และดีไซน์ท่อคู่ด้านล่างด้วยของชุด Victor รถที่เป็น bi-turbo เกียร์ไฟฟ้า สิบ speed สองร้อยสิบ แรงม้าเนี่ย ก็ต้องคู่กับเบรกที่เหยียบแล้วดูดนุ่มๆหนึบๆนะ แบบตัวนี้เลย Panamera ตัวด้านหน้าเป็น หก pot จาน สี่ร้อยห้า มิล ด้านหลัง สี่ pot จาน สามร้อยเจ็ดสิบ มิลแบบนี้ค่ะ เท่ๆไปเลยแม็กเวกยางโตโยไทซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ จัดสเต็ปโหลด สอง ใส่เซต Profender ตัวท็อปที่สุดเป็น โอ อี เอ็ม กระบอก สองจุดห้า ถ้าชอบกดมิดไมล์เนี่ยสเต็ปโหลด สองเหมาะสุดๆเลยค่ะ เพราะทำให้การขับขี่เนี่ยกระชับแล้วก็คล่องตัวมากขึ้น โทรหาจอยเลย ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หก หก เก้า เก้า สาม